ปีนถ้ำนาคาค่ะ
เบิ่งดูลูกของเรา
กลับมาเอารางวัลด้วยนะคะ
ไก่เพิ่นเพิ่นย่างซุมื้อ แม่เว้าหลายแม่ก็เมื่อยแม่เลยเศร้ามีลูก
ประตูเก่าฝั่งนี้ครับ นี่เป็นอุโมงค์เก่า หรือประตูเก่า ข้างหลังใหญ่เด้ มันตัวพี่เด้ทั้งพี่เด้มันทั้งพุ่นเด้ เออนี่นะไทยเลยเพราะไงย่างเขาไปหันไหนเพิ่นไทยรูปมันไม่ยัง
อ๋อขนาดนั้น
ขึ้นเลย ขาลงมาว่าขึ้นไปได้ยังไง
พี่สมอนไปกล่องลูก
เห็นบ่โบกมือไปเห็นไหมวะหยุดก่อนย้ายไทยกล้องอยู่ เออหยุดก่อนหยุดก่อน ขึ้นแห้ง
เขาต้องเขียนไว้
ของก็ของอีป่า
มันจะล้นหัว
คำแม่นผู้นังคนแม่นเขาเจ้าหนี้แล้วว่าว่าสั่นผัวเราว่า ปลาไข่ไก่แม่นเขาเพิ่นหนีแล้ว
อืม
เก้าชั่วโมงเฮ้ย เออตรงนี้แหละขยับลงมาอีกตรงเออข้างล่างนั่นไง
เออไปย่างนอนแล้วนอนแล้วจีคนนอนไปใส่
คนก็นอนลงตัวเนาะ
โอ้โหมันก็จะลงทุน แจ้งอยู่ แจ้ง
แล้วจะขิงงานถึงไม่หยัง
เอาเนาะกระจ้างไปใกล้ๆต้นวิดีโอนะเองได้สิ
ไม่ใช่คนนอนถ่าย
เออแหละ
เออ บ่ค่อยถ่ายรูปแห้งเงียนมาเปิดโทรศัพท์นักท่องเที่ยวไว้แต่ดีๆบ่ค่อยจับโอ้แห้งอยากกระดูกมือ มาถือเนี่ยผมก็เอาให้ถ่ายแล้วเพื่อให้ก็จะว่าถือไปเลยหรือว่าถ้ามันตกแตกก็สิยากเขาอีก
มันคือมีเป็นโรคกัน
นอนนอนเนี่ยว่ะ
เห็นแนวนอนเพิ่นบ่ล่ะอันนี้เพิ่นว่าเฮาถ่ายแนวนอนเอามินี่นอนลง
นี่แน่นอน
อันนี้ก็ถ่ายแนวนอน เออเอ้ยอันนี้แนวนอนนะคะ แนวนอนค่ะ แนวนอน แนวลุกค่ะ แนวลุก
เงียนบ่เอาขึ้นมานี่พี่จะไข่เนี่ยไหม
แม่นเย็นแล้ว เอ้า
หมูปิ้งมันไม่ได้กินหมูปิ้งก็น้ำคนจะไป
ถ่ายตัวเองด้วย
เขาจะพาขึ้นกลับไปที่เดิม
แม่ แม่
อ๋อเราขึ้นอีกเราลงอีกทางขึ้นอีกทาง
แล้วเราก็วนไปไหนนี่เราขึ้นไปโผล่ทางเดิม
มาเที่ยว
หลายวัน
วันนี้
ถ้าวันน้อยคือเข้ามากลุ่มนึง
ไปทำ ให้เจ้าหน้าที่ มาขึ้น พอตรงนั้น อ๋อ แล้วที่นี่จะไปยังไงอ่ะ
เนาะ เยี่ยม
ไว้ได้จะไปกินเลย คนไทยวิดีโอ ไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆ อันนี้
อะไรคุณพ่อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันค่ะ ตรงนั้นก็คือภูทอกค่ะ ที่เป็นภูเขาตั้งหงาย ไม่สูงค่ะขึ้นง่ายขึ้นสบาย แต่เป็นบันไดไม้แค่นั้นเอง
ขึ้นสบายกว่านี้เหรอ
ขึ้นสบายค่ะ
ดูน่ากลัวจัง
มันเป็นน่ากลัวคือมันเป็นผาแล้วก็เป็นบันไดไม้อยู่ข้างๆเป็นสะพานไม้ ตรงนั้นให้พี่พิสูจน์เอง
แดงๆมันเป็นทุ้งหลายๆนั่นบอก
เนี่ยก็คือสมัยก่อนเป็นวัดค่ะ ใช่ค่ะนะคะที่เรามอง
เดินตามมานะ ทางไหนไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นบันไดสวรรค์ด้วยนี่
หมอข้างยัง เสียงดังๆ
แม่ลูกผู้ใดอะ ลูกผู้ใด
เอาไปตีของนะ
เจดีย์หลวงปู่วัง
ยกมือถึงหัว
โอ้ อ่ะถือให้หน่อยกดแล้วนะ ไม่ไม่
แม่ฟังดิ
องคุณไม่น่าห้องแล้วนี่กูไปหาคนจ้าเสียไปด้วยคนตาย
เป็นไกล
เออพูดนั่นแหละ
นาคี นาคี
ที่ฟังเล่า
มันกวนนั่นหมอกก็กวน
ไปจะกี่ออก ขึ้นหน้าที่กับไปคุณเลยฟังเล่าเลย นี่ก็มันยังไง
ยังไงอันที่เขาจะมาตะปุ่นมันลำบากจากหน้าที่มาเจดีย์ของข้าวสีมันเอาหายางมาหาห้างไว้ ที่กูก็เก่งแต่ร่องมัน แต่ผมยังมองหูถ้าเจ้า ไปฝึกยางโอ้ยบ่ไปเราขึ้นแต่นี่ก็พอแล้วบ่ หัวด้วยนะ สวยเออ ห้าวิแล้วก็ ถ่ายรูป